สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle adventure นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาใส่โค้ดอีกแล้วครับ โอ้โหนี่ช่วงนี้แจกโค้ดบ่อยนะครับ ไม่รู้ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะ reroll จะ rollback จะอะไรไม่รู้อะ ใส่โค้ดก่อนครับผมใส่โค้ดก่อนนะ ได้โบมา2อันกูก็เอาชั่วโมงนี้ <laughs> 0014 นะครับ หมีก็เคยเตือนแต่แรกแล้ว อย่าใช้โปรกันนะโถเอ้ยใช้ทำไมมาดูไกด์หมีดีกว่า ลงทุกตัวลงทุกบอสลงทุกมอน แค่วางตามแค่นี้เองเพื่อนๆแล้วโถ แต่ถ้าเกิดสมมติใคร โดนแบนไปอยากเล่นใหม่ก็หมีทำไกด์เริ่มใหม่ไปแล้วนะ ก็ตัวหลักเล่นคูไปเลย รับประกันสบาย แล้วตอนนี้ก็มีใส่โค้ดใหม่ 13 โค้ดนะครับ แป๊บเดียวก็ตามทันจริงๆแล้วอะถ้าเพื่อนๆไม่ท้อถอยก่อนนะครับ เย้ ได้โบ2อันแล้วดีใจจุง วันนี้เรื่องที่จะมาพูดก็คือว่าถ้าสมมุติ เราเล่นบอสตัวไหนก็แล้วแต่โหมันยากจังเลยพี่คนแคะมันโหดจังเซอร์เทอร์ไม่ผ่าน อีฟิกแม่งโหดจุง หรือว่าจะเป็นในส่วนบอสเด็กไม่โหดนะไอตัวหุ่นยนต์นะมีลืมชื่อ RX อะไรนั่นนะ หรือว่าจะเป็นในส่วนบังกรฟันเนลนะครับไอมันฟินเลียหรือฟันเนลกูลืมแล้วฟันเนลมันแกนดั้มแล้วไม่ใช่นะหลายเกมก็จะเบอร์เบอร์นิดนึง สรุปเกมนี้คือถ้าเกิดสมมติบอสไม่ผ่านทำยังไง อันนี้หมีจะบอกอยู่ประมาณ 5 ข้อนะ เท่าที่หมีช่วยเพื่อนๆได้ ข้อแรกคือเปิดดูไกด์ Luckybear ครับ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยนะ เฮ้ยแต่จริงๆ ไกด์ช่องหมีเนี่ยคือหมีทำทุกด่านครับ อันนี้บอกเลยนะ ทุกด่าน ทุกบอส ขอเพียงให้เพื่อนๆแค่จิ้ม Luckybear พิมพ์ชื่อบอสออกขึ้นหมดครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆแบบ ไม่อยากแก้ปัญหาเองก็สามารถดูของหมีได้เลยหมีจะบอกว่าทุกบอสทุกมอนเนี่ยโอ้โหว่าหมีจะผ่านเนี่ยหมีเล่นไม่ต่ำกว่า30 take นะ อย่างไอ้บอสเวนตะไลบางตัวอย่างเซอร์เทอร์เนี่ยร้อยร้อยร้อยบวกอีฟิกก็100บวก จะเป็นในส่วนไอ้บอสหุ่นยนต์ RX ไอ้นั่นก็ร้อยร้อยรอบไอ้เฟนเรียวก็500เอ้ย100รอบ ไอ้คนแคะเวนตะไลล่าสุดนี่200รอบนะครับ บอกได้เลยว่าจะผ่านแต่ละตัวเหนื่อยนะครับ ถ้าจะบอกว่าอ้าวไกด์ดีไกด์มันช่วยยังไงใช่ไหมก็ดีกว่าเพื่อนๆไปวาง skill เองถูกไหมเพราะเราไปวาง skill เองนี่มันใช้เวลานะหูว่าเราจะ stun ตรงนี้ทำลายโล่บอสตรงนี้โอ้โห ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาแบบง่ายๆก็ดูไกด์ช่องหมีครับรับประกันเลยแค่ search แค่นั้นเองแล้วก็วางตาม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะใช้สมองแบบขงเบ้งครับโอ้โหผมอยากเป็นกุนซือในตำนานเป็นขงเบ้งเพื่อนๆก็ สามารถที่จะอะไรครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปวางของเพื่อนๆเองได้นะครับ ลองดูได้เลย ต่อไปนะครับก็ สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆดูไกด์ช่องหมีแล้วมันไม่ผ่านจริงๆ มันก็มีข้อแม้ก็คือว่าพลังเพื่อนๆไม่ถึง หรือพลังโจมตีเพื่อนๆอาจจะไม่ถึงต้องทำไงครับ ก็ถ้าเราพยายามแล้วลงสัก 10-20 ตามมันไม่ผ่านหัวร้อนหัวเป็นไฟแล้ว ก็อย่าเอามือถือปาลงพื้นเลยดีกว่าครับ เสียดายนะหรือเอามาให้หมีก็ได้ <laughs> ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ เพื่อนๆทำไงครับ ก็ กดออกเกมครับ ตอนนี้หัวร้อนอยู่ แล้วก็รอสัก 5-6 ชั่วโมงมากดกล่องตรงนี้เห็นป่ะ มันจะได้ XP กล่องได้อะไรกล่องตรงนี้ครับ พอเราได้ XP กล่องตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ไปอัพ skill นะครับ แค่นั้นเอง จริงๆนะ มันมีอยู่แค่นั้นจริงๆ แค่นั้นแหละ เพื่อนๆก็ พอได้ตา skill เสร็จเพื่อนๆก็มาอัพ skill ครับ แค่นี้แหละ ต่อไปในส่วนถ้าอยากจะลุยด่านยาวๆผ่านชัวร์ๆใช่ไหมหมีก็ขอแนะนำตัวไหนที่ควรลงนะครับหมีก็ให้ภาษี Crusader มากสุดแล้วนะ Crusader set skill ยังไงมี set skill อย่างเงี้ยครับเนี่ยส่วนใหญ่จะผ่านนะ set skill อย่างงี้หรือไม่ก็ถ้า Crusader ยืนไม่ไหวก็อินดูไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ ต่อไปก็คือการที่เพื่อนๆจะสำคัญคือการเล่นเรือเหาะเพื่อนๆอาจจะต้องทิ้งทองเนี่ยวันละ300อย่างต่ำนะสวยหน่อยก็400เพราะว่ามันจะทำให้เราได้แต้มเนี่ยคือ 360,000 เห็นไหมครับเนี่ย 120,000อันดับที่3เอาที่3พอ ถ้าสายฟรีสายเติมน้อยเอาแค่นี้พอครับไม่ต้องทะลึ่งไป4ไป5นะโอ้โหบางคนรีไป 1,500 ยังขึ้น5ไม่ได้เลยอันนี้ไม่แนะนำแต่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆไม่ว่ากัน หรือถ้าไปสุลต่านก็กด 2,000 แม่ง3ครั้งเลยก็ได้ครับจะได้แต้มอยู่ที่ 360,000 คูณ3ก็ประมาณ ล้านกว่าๆล้านต้นๆนี่แหละ สุลต่านจะไปไวกว่าเราเยอะเพราะเขากดแบบนี้นะครับแต่อันนี้มีไม่แนะนำให้หาทำนะถ้าเอา 2,000 ทองไปซื้อการ์ดธนาธรดีกว่า ใส่ครบตัว damage 4ตัวโห16ใบใช่ไหม4 4 10เอ้ย4 3 12 12ใบนะ อ้าวแล้วถ้าเกิดสมมติอ้าวเรา ผมเว้นไว้แล้ว 4-5 ชั่วโมงก็มันไม่ผ่านจริงๆต้องทำไงใช่ไหมครับ หมีก็แนะนำว่าให้ลงของเอาของทุกอย่างเนี่ยรวมที่ Crusader เลย อย่างหมีเนี่ยธานาทอสหมีก็ให้ Crusader ใส่นะตอนแรกเอาไปใส่วิปรากฏว่า Crusader มันแบกดีกว่าจริงๆคือต้องบอกว่า Wizard damage มันไม่ติดคีไงเวทอ่ะอย่างรอหลอดอ่ะเต็มที่มันก็แค่ล้านกว่าล้าน1ล้าน2ในขณะที่ว่า Crusader เปี้ยงเดียว 3-4 ล้าน หมีก็เลย คือต้องบอกว่าถ้า smite เนี่ยมันคิด P attack แค่ 1,400 เห็นไหมในขณะที่ defense กับ M defense มันคิดไป 10,000 คือต่างกัน10เท่า แต่มันก็มีผลนะครับถูกไหมเราก็ควรจะรวมของเอาไปให้ Crusader ดีกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆแบบ damage ไม่ไหวจริงๆต่อไปข้อที่4นะครับก็คือถ้าเกิดจะเป็นบอสอะไรก็แล้วแต่ที่เราเล่นมาเนี่ยให้เพื่อนๆเราลึกไว้เลยครับเราต้อง smite 2รอบ smite 2รอบคือเพื่อนๆอาจจะใส่ช่อง2ช่อง3แต่ควร smite จะแรงไม่แรงก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องเปิด buff Light of Holy คือ buff soul ก่อนเพราะว่ามันจะแรงก็คือเพื่อนๆต้องเปิด buff เห็นป่ะบวก defense 4,500 5,000 อะไรก็แล้วแต่ พอบวก defense เสร็จก็ smite จะคิดจะค่า defense กับ M defense เป็นหลักอยู่แล้วมันก็ทำให้แรงประมาณนี้นะครับอันนี้คือคำถามยอดฮิตเลยบางคนตบ smite แรงไม่แรงประมาณนี้นะ ต่อไปอย่างที่2นะครับ การที่ทำให้ smite แรงก็คือเพื่อนๆต้องมี buff คีครับ นี่ก็นี่กอเลียสครับนี่ buff นี้แล้วก็ในส่วนอีมอซิโตแมกนัสอย่างน้อยต้องมี2ท่านี้ครับกอเลียสบวกค่า luck เห็นไหมค่า luck ก็บวกค่าคี160 100 280ท่านี้ควรอัพไปเลย50แล้วก็จะบวกในส่วนคี damage เป็นไปได้เลื่อนขั้นเลยก็ได้ครับ จะได้บวกเยอะๆจะยิ่งแรงนะ เวลาติดคีประมาณนี้อีมอซิโตบวก attack อีก อ๋อหมีไม่รู้เรื่องขั้นเท่าไหร่แต่จำได้ว่า 20%แล้วก็ Attack ตรงนี้บวก 4,500 ก็จะช่วยให้ damage ของ Crusader พุ่งพล่านนะครับ จริงๆ หลักๆของพีทใช้แค่นี้ แต่เกิดเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ก็มาเอานี่ครับ God Player เห็นปะบวก Attack 5%มาได้ 10 stack นะ Attack 50%เยอะมากประมาณนี้นะ ต่อไปในส่วนข้อที่ 5 นะครับคำถามก็คือว่า Crusader สามารถแบกด่านทุกด่านยาวได้ไหมคำตอบเลยก็คือ ได้นะ แต่ว่า Crusader ต้องติดตี smite ติด2คี2ที อย่างตอนนี้ด่านที่หมีเล่นอยู่ตรงอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย จีนิต้า ซึ่ง map เนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเอาบอสเก่ามารวมซึ่งมันยากมากครับ คือตอนเนี้ยเราบอกจริงนะ แต่ map นี้ไปเนี่ย damage Crusader คนเดียวเริ่มไม่ไหวนะครับ แต่อย่างที่บอกก็คือ Crusader เนี่ยมันก็แบกให้เรามาโอ้โหตั้ง 14-15 ด่านแล้วก็ จะให้เขาแบกอยู่คนเดียวก็เกินไปใช่ไหมในส่วนต่อไปตัวละครที่เราควรปั้นก็คือ Wizard ครับ เน้น คุยเน้น Crusader เลยเป็นหลัก Crusader ต้องเป็นหลักเลยครับ เป็นหลักเลย แล้วก็อย่างที่หมีบอกไปเล่นเรือเหาะมาเนี่ย เราได้แต้มแดงมาใช่ไหม เพื่อนๆก็มาอัพแต่ smite อย่างเดียวเอา smite อย่างเดียวเลยครับ เพราะว่า smite มันบวกเยอะ เป็นไปได้อัพ smite บวกเนี่ยให้ถึง 30 แค่นี้ก็เล่นง่ายแล้ว ตบบอสทีคีทีก็ 4-5 ล้านขึ้นไปอะครับ แค่นี้ก็สบายแล้ว ต่อไปก็คือตัวที่ 2 คือ damage คือ Wizard ครับ ก็ skill คือเอาหลอด แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีทุนทรัพย์ อย่างเช่นว่ามีใบเลื่อนขั้นใช่ไหม skill เลื่อนขั้นก็มาเอา Storm Gust เลื่อนขั้นต่อ damage แรงประมาณ 50,000 damage เริ่มต้นคือ 50,000 เลยที่ มันชื่ออะไรนะ มันเปลี่ยนชื่อเป็น Storm Gust เพอร์สัน ที่เรียกว่า 40 damage 50,000 แล้วก็จะมี damage เพิ่มตรงนี้อีก 800-900%นี่แหละ ต้องไปดูคลิปที่แล้วหมีอะ ที่1เซฟเขาใช้อยู่นะ ถามว่า Wizard damage สู้ Crusader ได้ไหมสู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้เพราะว่าเวทมันไม่ติดคีมันคือปัญหาอย่างเดียวเลยเว้ย ถ้าเกิดเวทติดคีมันก็แรงพอๆ Crusader แหละ แต่คือทีนี้คือ Crusader มันติดคีนั่นแหละคือปัญหานะครับ มันก็เลยเบากว่า คำถามยอดฮิตก็คือว่าถ้าจะเอา Crusader 2ดีไหมคำถามแรกคือเพื่อนๆมีการ์ดใส่ Crusader ครบหรือเปล่า ไม่ใช่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเล่น Crusader 2ตัวเอาการ์ดแย่งกันอย่างนี้ก็ไม่เก่งนะ แต่ถ้าเกิดพูดถึง PVE ถ้า Crusader 2ตัวเก่งกว่าไหมเก่งกว่านะ แต่ว่าต้องเป็นในส่วน Crusader level 70 ขึ้นไปเป็นไปได้คลาส3 2ตัว ซึ่งตัวตอนช่วงต้นเกมลำบากแน่นอนถ้าไม่มี Wizard นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะไปเล่น Crusader 2ตัวก็คือมีแนะนำเลยว่าเอาไปในช่วงตอน เปลี่ยนคลาส2จะเป็นคลาส3เปลี่ยนถ้าเกิดจะเปลี่ยนจริงให้เปลี่ยนตอนคลาส2จะไปเปลี่ยนคลาส3งั้นโดนใบ3ใบแรงแพงมากนะเดี๋ยวมีให้ดู เนี่ยเปลี่ยนที3ใบนะโอ้โหเจ็บแน่ถ้าจะเปลี่ยนจริงไปเปลี่ยนตอนคลาส2เสียใบแค่2ใบดีกว่าครับ ถามว่าโกงกว่าไหมแน่นอนว่าถ้าเกิดเราเป็น Crusader 2ตัว Smite 2ตัวบอสมันจะตายเลยมันจะผ่านด่านง่ายมาก คือต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนนี้ไป Wizard ไม่ใช่ตัวแบกแล้ว Wizard damage ไม่ติดคีแต่ถามว่าแรงไหมแรงครับแต่ก็ยังสู้ Crusader ไม่ได้เพราะว่า Crusader มันคีทีมันไป4ล้านบวกเลยไงถูกปะ นั่นแหละคือปัญหาครับ ถ้าเกิดทำหมีตอนช่วง late game Crusader 2ตัวผ่านถ้าเกิดเอา PVE นะผ่านได้ทุกด่านแต่ถ้าเอา PVP ก็ Crusader มันก็เก่งอยู่ดีด้วย skill กอเลียนนะอันนี้หมีเคยทำคลิปแล้วเพื่อนๆลองไปดูได้นะครับเริ่มมาเปี้ยงเดียวหายกตี้ขอ DEX 120ถ้า Crusader 2ตัวก็สยองแค่เห็นภาพนะประมาณนี้ อันนี้เพื่อนๆต้องไปลองชั่งใจดูครับแต่ว่าอันนี้คือหมีก็คงจะเล่น Wizard เหมือนเดิมเพราะว่าหมีไม่อยากเติมขี้เกียจมารีโอ้โหถ้าหมีรีนะตอนเนี้ยคาส3ใบตกเท่าไหร่วะ 6,000 โอ้โห 6,000 ทองกูไปซื้อการ์ดธนาทอส2ใบดีกว่าไหม คือมันก็เล่นได้ยังไงก็เล่นได้คือแต่ถึงจะบอกว่า damage ของวีเนี่ยมันสู้ไม่ได้แต่อย่าลืมนะ Wizard มี skill stun แล้วก็ skill ขัดที่เยอะมากครับเห็นไหมเนี่ย3 skill เลยเห็นไหม มันก็จะช่วยเพราะว่าบอสหลังๆส่วนใหญ่เนี่ยพวกบอสมันจะต้องแบบ skill เดียวเปี้ยงเดียวเราตายทั้งปาร์ตี้อยู่แล้วอะเพราะนั้นเราต้องขัดครับยังไง Wizard ก็สำคัญอยู่ดีก็เอาวียิง Crusader ตัวเดียวก็พอนะ แต่เกิดเพื่อนๆจะเอา damage แบบโหดสัตว์รัสเซียก็ต้องเป็น Crusader 2จริงแต่ว่าจะลำบากในเรื่องขัด ถ้าเกิดเพื่อนๆมี Ranger ใช่ไหมมัน Ranger สามารถขัดได้3 skill แต่คือมันก็ต้องเป๊ะแล้วตัว Ranger มันไม่ได้แบบ stun 100% นะเห็นไหม 30% อย่างเงี้ยเนี่ย 50% อย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็ลำบากอาจจะลำบากนิดนึงนะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับถ้าเกิดสมมติเราเล่นไม่ผ่านเราควรต้องทำไงใช่ไหมครับอันดับแรกเพื่อนๆอัพ skill ลง Crusader เอาโบนัสให้หมดเลยเนี่ยเห็นปะเดี๋ยวหมีให้ดูเห็นปะหมีลงโบนัส โบนัสของ Crusader ที่ควรเอาก็คือค่า P Defense ครับลองมาคือ M Defense แล้วก็เป็นในส่วน P Attack P Attack ก็เอานะเพราะว่ามันก็ยังช่วยบวกแรงขึ้นเยอะนะครับนี่เห็นนะ ถึงจะ 1,412 กับ Defense กับ M Defense มันเยอะกว่าก็จริงแต่คือเวลา Crusader ตีธรรมดามันก็ตีแรงด้วยเวลา skill Smite หมีก็เห็นอยู่ว่ามันขึ้นเยอะ เพราะนั้นโบนัสเนี่ยเราควรอัพ Crusader ก่อนเลยเห็นไหมครับเอาค่า P Defense แล้วก็ M Defense เนี่ยหมีเอาหมดเลยเห็นไหม แต่ถ้าเกิดสมมติมันเลยไปเลเวล40 50 เห็นไหมได้เลือด 2,000 ได้ต้านทานอันนี้หมีไม่เอานะหมีเอาแรงๆอย่างเดียวเลยเห็นไหมเลือด 2,000 หมีก็ไม่เอา เนี่ย P Attack หมีเอาหมดเลยขอเน้นอย่างเดียวคือให้ Smite 4ล้านครับถ้าเกิด Smite ติดคี4ล้าน2ดอกตายหมด เห็นไหมฟรีกับ HP หมีก็ไม่เอา เห็นบ้างเนี่ย Attack 514หมีเอาหมดเลยขอแรงๆครับของ Crusader ต้องเนี่ย Holy Cross เพื่อนๆควรต้องอัพไปถึงเลเวล40 เห็นไหมมาได้ค่าการเวท435 ช่วยทำให้ Crusader ตายยากแล้วก็บวก Smite แรงขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ควรไปถึงเลเวล40 เลยได้ Attack 400เนี่ยเดี๋ยวหมีจะอัพต่อ เพราะฉะนั้น เราควรจะเอา damage หลักเนี่ยอย่าง Smite หนึ่งถูกไหมครับ แล้วก็Glorious Glorious นี่อัพเต็มเลยได้ก็ดีนะ แล้วก็ไปเอาโบนัส ซึ่งมันก็จะบวก status ตรงนี้เยอะครับ นี่มีให้ดูเห็นไหม attack มีไป 11,800 แล้วก็ P defense 4,300 นี่ก็ตบคีทีก็ 4 ล้านอะ4ล้านบวกนะ ประมาณนี้ ต่อไปถ้าเกิดเพื่อนๆอัพ Crusader เสร็จแล้วก็ไปในส่วน Wizard ต่อเลยครับ ก็นี่ถ้าหากิน Wizard แรงสุดก็อย่างที่หมีบอกคือหลอด แต่เกิดเพื่อนๆจะเอาท่าหากินอีกท่านึงก็ต้องไปเรื่องขั้น Storm Gust แต่คือหลักๆ ไอ้สายฟ้าอีก 3 อันมันไม่แรงครับ ต้องเอาเป็นหลอดเนี่ยแหละ อัพตลอด แล้วก็ต่อไปในส่วนแน่นอนว่าเราก็ควรจะอัพให้หมดเลยครับ เห็นป่ะที่ได้ M Attack เนี่ยเห็นป่ะหมีก็จะเอาหมดเลยเห็นป่ะ เป็นไปได้ทุก skill เอา M Attack ให้หมดเลยครับ เพราะมันจะช่วย Wizard บวก M Attack เยอะมากเห็นป่ะอย่างเลเวล50เนี่ย M Attack 500 ก็ควรจะเอาให้หมดเลยเห็นไหม อย่างตอนนี้หมีอัพยังไม่เสร็จเลยเห็นป่ะหมีก็ 12,000 แล้ว คือที่หมีคำนวณอ่ะ มันน่าจะ M Attack ไปประมาณ 15,000เลยครับ น่าจะ Storm Gust ประมาณ 2 ล้าน เอ้ย น่าจะประมาณหลอด 2 ล้านได้ถ้า M Attack เยอะๆ อันนี้จบไปในส่วนตัว damage หลักนะครับ คือจริงๆแล้วหลังจาก map คนแคไปเนี่ยหมีอยากแนะนำให้เพื่อนๆทำ damage 3ต่อไปในส่วน Ranger เพื่อนๆก็ควรมาอัพ Heavy Arrow ครับ แล้วก็เลื่อนขั้น เพราะว่าจะได้ damage มหาศาล นี่ skill buff หากินนี่ด้วย แล้วก็เนี่ยครับ Energy Multi Sharp แล้วก็ในส่วนเปลี่ยนอาชีพนี่ No Limit กับ Falcon Eye ด้วย และแน่นอนว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอัพโบนัสของ Crusader กับ Wizard ครบแล้วก็อย่าลืมมาอัพโบนัสของ Ranger ด้วยนะครับ เห็นปะ นี่เห็นปะได้อ่ะอันนี้มันไม่ได้ Attack เลยมีเลยไม่อัพเห็นปะนี่ได้ Attack P Attack 181 จริงๆ อันนี้ต้องอัพถึง 50 เลยเพราะได้ P Attack เยอะถ้า Arm ด้วยเห็นไหมครับ คืออันนี้ต้องลงไปถึง 40 เลย อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น P Attack กับ Cri Ranger ควรเอาให้หมดเลยครับ ขอทำยังไงก็ได้ให้ Ranger Attack 10,000ขึ้นไปแค่นี้ก็ยิงแรงมากแล้ว อย่างที่บอกครับคือเราจะไปหวัง Crusader อย่างเดียวไม่ได้นะ เราต้องมี damage แรงๆ 3 ตัว แค่นี้ครับจบแล้ว พอเราทำ damage ตรงนี้หลักเสร็จก็ค่อยกลับมาทำ Priest ต่อ คือหลักๆ Priest ก็ใช้แค่Gloria อิมอซิโตแมกนัสนี่แหละ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถเลื่อนขั้นก็อย่าลืมมาอัพท่าซองเพพายเยอร์ต่อ แค่นี้ครับจบแล้ว คืออย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ผ่านบอสตัวไหนเนี่ยก็ ไม่ต้องไปหัวร้อน ไม่ต้องไปลบเกม ก็ออกไปทำอะไรเล่นไปก่อนก็ได้ครับพอ6ชั่วโมง10ชั่วโมงก็กดมารับกล่อง เราได้ของจากกล่องเราก็ไปกดเรียน skill เสร็จแล้วก็พยายามอัพ skill หลักๆของแต่ละอาชีพที่เราเล่นก่อน ให้มันเป็น damage แบบเต็มไปก่อนถูกไหมครับ เสร็จแล้วก็ไปอัพโบนัสอาชีพ เราก็ควรจะจัดระดับความสำคัญคือ Crusader Wizard Ranger แล้วก็พระแค่นี้ครับจบ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำ3 damage แน่นๆเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปเพื่อนๆจะไปเจอตัวอะไรก็ผ่านหมดแล้ว เพราะว่าเราจะไม่ได้พึ่งแต่ครูอย่างเดียวถูกไหม Ranger ก็ยิงประมาณ 5-6 ล้านนะ ถ้าเกิดของแน่นๆนั้น Ranger ทำได้นะครับ Crusader ถ้าเกิดของหมีใช่ไหม อันนี้อ้างอิงจาก save นอกเลยนะ smite บวกตอนเลเวล50เนี่ยกับท่าโซ50มีเห็น save นอกเขาตบที10ล้านบวก เพราะฉะนั้นอันนี้ damage หลักแน่นอน ถูกไหมครับต่อไปในส่วน Ranger ก็ช่วย support damage ของ Crusader ก็ยิง 5 ล้านอย่างเงี้ยใช่ไหมต่อไป Wizard ก็ตอน late game Wizard จะเบาสุดนะ เพราะว่ามันไม่ติดคีเนี่ยแหละปัญหา Wizard เลย Wizard อย่างมากเนี่ยหมีดูและหลอดอะเรียกว่า50นะ หมีว่าน่าจะได้ประมาณ2ล้าน5เห็นไหมตอนนี้มันก็จะสู้ไม่ได้แต่ว่า Wizard จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ AOE ที่แรงที่สุดครับ อันนี้ก็ยืนหนึ่งแน่นอนนะ ไอเรื่อง war เรื่องอะไรอย่างงี้นี่ Wizard ยืนหนึ่งแต่ Crusader แม่งเสือกเก่งกว่าเฮ้ย เล่นไม่ต้องเล่น Wizard แล้วชิบหายเลยไปเล่น Crusader ออนไลน์ดีกว่า Crusader idle adventure ชื่อแม่งหล่อนะใช้ได้เลย เอางี้มีสรุปให้ฟังทุกอาชีพมีข้อดีของมันหมดครับ อยู่ที่ว่าเอาไปทำอะไรแต่ Crusader แม่งเก่งหมดเลย <laughs> ไม่เกี่ยวนะ อ่ะอันนี้มีสรุปให้ฟังหมดแล้ว สมมติถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ผ่านก็ลองฟังที่หมีบอกครับ แล้วก็ไปทำ Crusader แน่นก่อนหนึ่งตัว ต่อไป Wizard Ranger จบเลยแค่นี้ ต่อไปก็พาก็เปิด skill ของ High Priest Prayer เอา buff Attack 5%มัน stack ได้ 10 ก็ 50%แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว จบ เผื่อเพื่อนมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้นะครับ อย่างที่หมีบอกคือไม่ต้องหัวร้อนครับ ถ้าผ่านไม่ได้ก็มาดูช่องไกด์ Luckybear ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ มีตั้งแต่ monster ยัน ทุกหลักทุกเผ่าพันธุ์กีกี้เลย แล้วก็มีทุกบอส อันนี้มีลงทุก map เลยจากใจนะ ก็อยากช่วยผู้เล่นให้ทุกคนผ่านจริงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในสายฟรีช่วงนี้ใช่ไหมบางคนถามบอกว่าซื้ออะไรใช่ไหมอันนี้หมีบอกเลยนะ ตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปิดเรือเหาะวันละ300ใช่ไหมซื้อโบไม่มีทางพอ อันนี้ทุกวันนี้หมีไม่ซื้อโบนะ โบหมีไม่ซื้อเดี๋ยวรอใส่โค้ดเอา <laughs> ไม่ใช่แล้วนะ ของหมีนี่คือหมีจะซื้อเนี่ยครับ อันนี้พลาดไม่ได้ Angel Tear เพราะว่าตอน 80 ไป 81 เนี่ยใช้ 300 ขวดในการเปลี่ยนคลาส3แล้วก็ในช่วง 90 91 ใช้ 500 ขวดทำไมต้องอัพ 90 ไป 91 เพราะว่าเราจะปลด skill ของ High Class ขั้น 3 เนี่ยอย่างไอ้พวกหลอดพวกเนี้ย เพื่อนๆจะสามารถเลื่อนขั้นได้ต้องตัวหลัก 91 เนี่ยแหละครับคือปัญหา นั่นแหละทุกวันนี้หมีก็เลยซื้อ Angel Tear แต่โบหมีไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าไม่ไหวว่ะเนี่ย Angel Tear ตรงนี้ซื้อ 10 แล้วก็มาในส่วนร้านค้าฝึกนะครับ อันนี้ฟรีเลย 20 ขวดก็วันละ 30 ประมาณนี้นะ มันใช้เยอะ ก็เอาไปว่าเผื่อเพื่อนมีคำถามอะไรเกี่ยวกับอาชีพที่แบบเฮ้ยผมทำตัวไหนดี ผมควรอะไรดี ผมเล่นอาชีพอะไรดี ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้เดี๋ยวหมีจะพยายามช่วย support ทุกคนเต็มที่แต่คือหมีบอกเลยนะ สายฟรีสายเติมน้อยตัวแบกสุดคือครูอันนี้เล่นมาหมดแล้ว Rogue หมีก็ปั้นนี่60เห็นปะคือแม่งก็สู้ Ranger ไม่ได้แล้วอะช่วงหลังเพราะว่า ตัว Ranger มันก็มีท่าลดเกราะเหมือนกันนี่ เห็นไหมครับ นี่ลด 1,000 1,000อ๋อ180นะ แต่ของโรสมันลดเกราะประมาณ 50%แต่หมีเอาไปลองใช้จริงแล้ว damage มันไม่ได้ขึ้นอะไรเยอะเลยอ่ะ มันน้อยมาก จริงๆ มีว่ายัง Ranger ช่วง late game กินขาดครับ เพราะว่า Ranger damage มันแรงมากนะ มันยิงแรงไม่ต่างจากครู แล้วก็สามารถมี skill ลดเกราะ 20%ด้วยประมาณนี้นะครับ เอาไปนว่าอย่างที่บอกใครมีคำถามอะไรมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้นะครับ พยายามช่วยเหลือทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดบางคนที่ยังเป็นคลาส2อยู่ไม่มี Crusader ถ้ากะว่าจะไม่เติมเยอะไม่อินดี้ก็ย้ายอาชีพมาเอาครูซะตัวครับ ถ้าเอาแบบสบายๆเลยก็ ถ้าจะเอาแบบสบายจริงก็ Crusader 2ตัวแต่ต้องเลเวล72นะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่เลเวล70 มันจะอัพ smite 50 ไม่ได้มันจะเบาครับ เพราะฉะนั้นต้องเลเวล70 เนี่ย มีท่า smite แล้วก็ไอเนี่ยครับ นี่ท่า soul Light of Holy สองท่านี้จำเป็นนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะเล่นครู2ตัว แล้วเจอกันนะครับ